ในวันหนึ่งวันหนึ่งมี 24 ชั่วโมง กลางคืน 12 ชั่วโมง กลางวัน 12 ชั่วโมง ใน 12 ชั่วโมงนี้เฉพาะตอนกลางวัน เป็นเราของเราทั้ง 12 ชั่วโมงหรือเปล่าคะ หมายความว่าอย่างไรคะ ขอให้พ่อช่วยอธิบายค่ะ
คืออย่างนี้ ที่จะพูดให้ฟังวันนี้เพราะว่ามีความห่วงใยเพื่อนชาวพุทธ คือกระผมผู้พูดเนี่ยนะ เคยปฏิบัติผิดมามากมายใช่ไหมวันหนึ่งก็ไม่ได้เจริญสติปัฏฐานอะไรเลย ไปเจริญก็ผิดซะอีกไม่ใช่คำสอนของพระพุทธเจ้า เพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านตรัสให้ตรวจสอบในพระไตรปิฎกพระสูตรและพระวินัยในมหาปเทสสูตรถ้าตรวจสอบไม่ได้ไม่ใช่คำสอนของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าแน่แท้ ภิกษุนี้รับมาผิดแล้วเธอทั้งหลายพึงทิ้งคำนี้เสียทีเดียวนี่เป็นพระวาจานะ ของพระศาสดา พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นเราต้องเคารพ เทิดทูนไว้เหนือเศียรเกล้า เราก็ไปนั่งหลับตาทำสมาธิ นะ เนี่ยผิดในพระไตรปิฎกภาษาไทยฉบับมหามกุฏหรือฉบับอื่นๆก็ตามอ่ะ ฉบับมหามกุฏ91เล่มไม่มีคำสอนของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าให้นั่งหลับตา แล้วมานั่งหลับตานี่เราที่พูดเราไม่ใช่ว่าคนอื่นเรามานั่งหลับตาพระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสไว้แต่เราเอามาปฏิบัติเราก็เป็นอธรรมวาที ใช่ไหมอธรรมวาทีแล้วก็กล่าวตู่เราตถาคตย่อมประสบบาปมิใช่บุญเป็นอันมากทีนี้ วันหนึ่งก็ มี24ชั่วโมง กลางวันมี12ชั่วโมงใช่ไหมพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเธอทั้งหลาย จง ทำที่พึ่งแก่ตนพิจารณาขันธ์ทั้งหลายคือรูปนาม ทั้งกลางวันกลางคืน ทำที่พึ่งแก่ตน ประพฤติดุจบุคคลผู้มีไฟไหม้ศีรษะ พิจารณารูปนาม ขันธ์นะทั้งกลางวันกลางคืน แล้วเราทำอย่างนี้หรือเปล่า เราไปนั่งหลับตา แล้วนั่งหลับตาเนี่ยเราไม่ได้มีรูปนามเป็นอารมณ์ เรามีบัญญัติเป็นอารมณ์ท่องคำใดคำหนึ่ง หรือเพ่งเทียนก็เป็นบัญญัติ ตัวลอยได้ก็ไม่เห็นลอยจริงเลย เป็นสภาพจิตของตนที่ปรุงแต่งไปเองเพราะฉะนั้นเราต้องทิ้งให้หมด ปฏิบัติตามพระไตรปิฎกคำตรัสสอนของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ไปนั่งสมาธิก็เป็นเราที่นั่ง และขณะนั้นสภาพจิตมิได้พิจารณารูปนาม ก็เป็นโมหะหรืออวิชชานะ และพระอุปติสสะเถระเนี่ยนะพระอุปติสสะเถระ ท่านรจนาไว้ในหนังสือ วิมุตติมรรค ไปซื้อมาจากร้านขายหนังสือวัดบวรนิเวศ เกือบ20 ปีมาแล้วนะไปซื้อมาแล้วอ่านนะท่านบอกยังไง มิจฉาสมาธิ คือเอกคตาจิต จิตที่มีเอกคตาเจตสิกคือตั้งมั่นในอารมณ์เดียว ที่เป็นไปด้วยกับโลภะ อยากสงบไหม อยากเป็นโลภะรู้หรือเปล่าไม่รู้อีกเพราะฉะนั้นเราต้องทิ้งให้หมด แทนที่ เรามีกลองอยู่ใช่ไหม เราทิ้งกลองแล้วหันมาประโคมท้องก็ลองประโคมท้องดูสิเอามือตีท้องดูมันก็ดังแปะแปะแปะ ทิ้งกลองแล้วหันมาประโคมท้องทิ้งไฟแล้วหันมาเป่าหิ่งห้อย ทิ้งตาชั่งแล้วหันมาใช้มือชั่ง แล้วมันจะไปดังสนอโสดอะไรเพราะฉะนั้นเราจะต้องปฏิบัติตามพระธรรมคำตรัสสอน ของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าโปรดอย่าลืมนะครับว่าขณะที่เราไปนั่งสมาธิ ก็เป็นเราที่จะไปนั่งสมาธิเราพิจารณาทันทีอยากนั่งไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับ ดับไปแล้ว จิตไม่สงบพิจารณาทันทีไม่สงบไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับนี่คำตรัสสอนในจิตตานุปัสสนาแล้วจะต้องไปนั่งทำสมาธิให้จิตสงบอะไรอีกล่ะ ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าเพราะสิ่งที่ละที่จะต้องละก่อนด่วนที่สุดดุจบุคคลผู้มีไฟไหม้ศีรษะคือสักกายทิฏฐิความเห็นผิดเป็นตัวตนกดมือถือทันทีสัตติสูตร สอเสือไม้หันกาดต่อเต่าสองตัวสัตติสูตรสิ่งที่ต้องละก่อนคือความเห็นผิดเป็นตัวตนขณะนี้ได้ยินเสียงผู้พูดกำลังพูดทางหูพิจารณาลงไปเสียงได้ยินไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับนี่ไงสิ่งที่จะต้องละก่อนด่วนที่สุดคือความเห็นผิดเป็นตัวตนเราก็พิจารณาลงไปเพราะฉะนั้น ขอเพื่อนชาวพุทธทั้งหลายจงมั่นคงในพระธรรมคำตรัสสอนของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าไปทำอย่างอื่นมีบัญญัติเป็นอารมณ์คำท่องใดก็ตาม มีบัญญัติเป็นอารมณ์ เป็นอวิชชาหรือโมหะทั้งหมด ไม่เชื่อ ไปเปิดดูในพระไตรปิฎกภาษาไทยฉบับมหามกุฏเล่มที่78หน้า786บรรทัด2จำได้ขึ้นใจเลย แล้วพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า เสื่อมญาติเสื่อมยศเสื่อมโภคะ เงินทองเลือกสวนไรนา ลดราคาแพงนาฬิกาหรูเสื่อมญาติเสื่อมยศเสื่อมโภคะ มีประมาณน้อย แต่เสื่อมปัญญาคือสติปัฏฐานไม่เกิด เสื่อมปัญญาชั่วร้ายที่สุด กว่าความเสื่อมทั้งหลายเพราะฉะนั้นพวกเราเพื่อนชาวพุทธ จะต้องเห็นภัยในโทษ แม้ประมาณน้อยเห็นภัยในโทษขณะที่เรามิได้พิจารณาตรงลักษณะรูปนามขณะนั้นเราถูกอวิชชาหรือโมหะเคี้ยวกิน เราหลงลืมสติเป็นธรรมดาปุถุชน หลงลืมสติเราก็พิจารณาลงไปหลงลืมสติปัฏฐานการพิจารณารูปนามไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับ กลับกลายเป็นผู้มีสติปัฏฐานการพิจารณารูปนาม ก็ สำทับเปรี้ยงลงไป กำลังมีสติปัฏฐานการพิจารณารูปนามก็ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับ